หน้ารูขุมขนกว้างใช้ครีมตัวไหนดีครับอ่าเดี๋ยวในคลิปนี้นะจะมาป้ายยาสกินแคร์ที่ช่วยเรื่องของรูขุมขนกว้างแล้วก็ช่วยลดหน้ามัน แต่ก่อนที่จะไปถึงช่วงป้ายยานะคะ อังจะมาเล่าให้เพื่อนฟังก่อนนิดนึงละกันว่าส่วนผสมอะไรบ้างที่ช่วยให้รูขุมขนดูแคบลงแล้วก็ผิวดูมันน้อยลงนะคะ มีใครรู้ไหมอ่ะ ให้เพื่อนๆลองตอบก่อนดีกว่า ให้ลองตอบก่อนว่าเรารู้จักส่วนผสมอะไรบ้างที่ช่วยลดรูขุมขนกว้างแล้วก็ลดผิวมัน ให้เวลาคิดแป๊บหนึ่งก่อนจะเฉลยนะคะ ได้เวลาเฉลยนะ ส่วนผสมที่ช่วยทางเรื่องรูขุมขนกว้าง แล้วก็ลดหน้ามัน ตัวแรกที่อยากให้รู้จักก็คือ Niacinamide อังว่าเพื่อนๆน่าจะรู้อยู่แล้วใช่ไหม Niacinamide เนี่ยนอกจากลดรูขุมขนได้ ลดผิวมันได้ เขายังช่วยเรื่องของเม็ดสีด้วยนะ สองก็คือ retinoid ค่ะทุกคน อันเนี้ยก็ช่วยลดเรื่องของรอยดำได้เหมือนกันนะ สามคือ BHA หรือว่า Salicylic acid ค่ะ ทั้งสามส่วนผสมที่อังเล่าไปเนี่ยก็ช่วยทั้งคุมความมัน แล้วก็ลดขนาดรูขุมขนได้ค่ะ ทีนี้ก็มาต่อที่การป้ายยาสกินแคร์นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวที่อังเคยใช้แล้วรู้สึกว่า work แล้วก็เคยแนะนำคนอื่นๆใช้แล้วก็ work เหมือนกันในเรื่องของลดมันแล้วก็รูขุมขน เดี๋ยวอังจะขึ้นรูปไว้ให้ก็ใครชอบแบรนด์ไหนก็ไปตามกันได้เลยค่ะ